นี่แหละผู้ที่แทนปู
ครับ
เออ
ครับ
บ่เรียกแทนตัวนี้
เนี่ย
แล้ว
อืม
เฮ็ดสูตรให้แจ้ง
อืม
นี่ก่อนปวดปวดเบิ่ง แต่เดี๋ยวสั่งหาปูมา
อืม
<chuckles> โอ้อันนี้ตัวแทนเนาะจ้ะ
อันนี้ตัวแทนพ่อตาเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวอีก
น่ะ
เว้าได้ไปนี่พ่อตา
ว่าได้ล่ะ
เว้าได้แล้วบ่
ที่ว่าจังได๋
บ่เด็กน้อยนี่แหมเว้าได้ไปหลานสาวนี่แหม
บ่ อะอะบ่ตัว
<chuckles>
วันนี้สิบสี่เดือนนึงเนาะ
อืม
อ๋อก็ได้สิบสี่เดือน
อืม
อืม
นี่ว่าจังได๋เกิดมาพาออกมาเดี๋ยวนี้ พาได้ท้องแม่มันเดี๋ยวนี้
หุ่นหุ่นหุ่น
อืม
ปูไปรักกันอ้าว
<laughs>
ฮู้จัก
รู้จักเอ็มร้อยพ่อตาพร้อมเนาะ
ฮู้จักนี่ของปู
อืม
เออ
บ่ว่าดอกโอ้ จับกับบ่เนี่ย
ผู้เฒ่าก็เลี้ยงหลานอยู่จั่งซี้เนาะครับเนาะ
โอ้ฮักหยังกัน
โอ้ เนาะ
ฮักหลาน
นี่นะครับก็ได้เลี้ยงหลานอยู่จั่งซี้เนาะ
เห็นเปิดเสียป่ามีปูซื้อให้เบิด
อืม
เกือบเกือบซื้อให้
อา
อือฮึ
เกือบนี่เป็นร้อยคู่เลยซื้อให้
อา
<chuckles> อีหลาออกกล้องแล้วอีหลาน้อย
นี่นะครับ
ใช้จังหวะต่อเกิดมาหา
อืม
หาอย่างเสีย จะได้ใส่เขาคนนี้ไป
อืม ครับ
อืม
นี่แหละผู้ที่นำพระเฮา
ครับ
ตาสองสั้น เพื่อ รูปหล่อด้วย
<chuckles>
ไปจะมาผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันหนีปูเลย
อา
อืม
คนอะไรอ่ะปุ๊บปุ๊บ จับผู้ยังปุ่น
อืม
ปุ่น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 ฮ่าฮ่าฮ่าปุ่น
<chuckles>
อย่าไปเด้อเพิ่นจับเด้
อืม
เออเพิ่นจับนี่ไปบายของเพิ่นเด้อของมีราคาอย่าบายของเพิ่น ของเพิ่นมีราคาซื้อตั้งหลายหมื่น เพิ่นซื้อมาให้บายลูกเด้อ เอ้าคือปลดถิ่ม
โอ้อยู่บ้านก็เลี้ยงหลานอย่างงี้เนาะตาเนาะ
ผู้หลายกับ พูดมาไปเด้
อืม
อืม ผู้อื่นบ่ไปนำ
บ่
อืม
ปั๊บ อย่างนี้ด้วยกัน
อืม
อืม
ผู้นั้น เป็นเด็กผู้ ผู้หญิง
อืมผู้หญิง
อืม
ผู้ละท้องเพิ่นกินหลาย
อืม
<chuckles> กินนมหลาย
ให้เบิ่งผู้ละ
อืม
<laughs>
นมก็บ่กิน
อือฮึ
กินหลายโพด
ผู้ละ ครับว่าผู้ละ
อืม ที่โผองค์ลงอยู่เนาะ
นมเพิ่น หวงลง
อืม
เอาไว้เอาไว้อายคน อัดไว้ ถ้าจะเป็นสัก
อืม
<chuckles>
แค่ละสิบห้าบาท
ครับ
อืม
มือหนึ่ง ให้มา ห้องขี่แกจ้ะ
อืม
หมดบ่ละร้อยค่าขี่
อืม
อืม เบิดมื้อละร้อยซื้อ Pampers
หมดละร้อยของให้
อืม
อืม
ถ้าเป็นเปิดแกน่ะ
ครับ
ขี้แตก
<chuckles>
เห็นไหม
อืม
<chuckles>
สวมน้อยแก
ครับ
<chuckles> ส้มน้อย เออเนาะ
ทั้งเหนียวทั้งขี้หมดมื้อละร้อย
เออ
มื้อ มื้อละร้อยซื้อแพม
อืม
เปลี่ยน
เพิร์สให้นะครับเนาะ
เปลี่ยนเรื่อยๆ
อืม
เปลี่ยนได้สิบห้าบาท
ค่ะ
ครับ
ขี่ใส่ตัวแต่ปู่ขี่บ่เสียสิบห้าบาทเดียว
ค่ะ
เออ
ตามแกปุ่นอ้างคน
อืม
นี่ก็ปั๊บ
อยากถอดเด้ อยากถอดเด้ อิหยังคือมี
เพิ่นเพิ่นย่าง
ค่ะ
ดัง เออ
โอ้ คือเสียงดังแท้ว่า
คันย่างมันไปหาเล่นมันจักลงไปไส
ค่ะ
เฮียนมันกว้างได้ยินเสียงย่างหลันตับตับมันมีคนตัวเล่นเอา
อ๋อ ครับ
แล่นหาหลานติ
แล่นหาหลานสิได้เห็นเนาะ
นั่นน่ะ แล้วจักว่าไปฮอดพุ่นแล้ว
ค่ะ
เออ
ไปไปจกตัวศพเลย
อื้อฮือ
อืม
ก็ลิกก็ลิกมื้อนึงผู้ใดเฮ็ดอยู่นั่นเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้แล้วซื้อรูปวิทย์ให้เขาฮอดห้องน้ำห้องน้ำบ่ได้
ค่ะ
อืม
แต่กี้บ่มีห้องวิทย์
อืม
หมอก็เข้าไปจกกุดกุดเดียว
อืม ไปเล่นน้ำอยู่ใน เล่นอยู่ห้องน้ำผู้เดียวว่าติครับ
โถส้วม
ค่ะ
เปี้ยงจกก็พาไป
อ๋
เออ
อ <chuckles>
ทีละเฮ็ดหยังเพิ่นจกโถส้วมโอ้ตายไปที่รูปวิทย์เขาบ่ได้แล้วนี่
อ๋อ ค่ะ
อืม
บ่ได้
<chuckles> เข้าไปเล่นน้ำเนาะ
เข้าไปเล่นน้ำบ่ได้นะครับเนาะ ชื่ออิหยังล่ะคุณพ่อ
บ่ได้ ไปเล่นน้ำอื่นน้ำสกปรก
ฮะ
อือฮึ
โถส้วม
หลานสาวชื่ออิหยัง
อันนี้บ่
น้องอะไร
จิราพรอันนี้ชาพรตัวนี้
อริยาภรณ์
นั่นฉายาปลายเขา
อ๋อน้องปลายเข้า
อืม
น้ำเล่นชื่อเล่นปลายเขา
ขายข้าว
อ๋อ ชื่อเล่นปลายเข้า
ชื่อเล่นปลายเขา
อ๋อ น้องปลายเข้านะครับ
แย่มันสิว่าต้นเขา
เออ
อันนี้ปลายเขา
อืม
ปลายเข้านะครับเนาะ หลานสาวพ่อตาทองสุขนะครับ
ปลายเขาปุ่นปุ่นปุ่นนะ
อืม
เออยังอีกบักขามตัวนี้
อืม กินบ่ได้นะครับ
บ่บ่ได้นักเที่ยใหม่ขี้ไก่โปกิน
<chuckles>
เออ
เด็กน้อยเนาะ
ไปว่า
บ่รู้เนาะตา
เออ
เมียนตึก
เออไคอยู่บ่ล้อพ่อตากินเนาะ
<chuckles>
หวานหวานบ่ว่าจักเที่ยบ่พ่อตา
ช่วยบ่มันสิมีหยังล่ะ
เออ
มันสิขี้ไก่โป
อือ
มันบ่แม่นแนวกิน
เออ ไคอยู่บ่หวานหวานเนาะ เห็นขี้ไก่โปต้อยใส่ปาก โอ๊ย หวานหวานเพิ่นว่าเนาะล้อพ่อตากินเนาะ
ก็อยู่โปกินน้ำ
<chuckles> อายุปู่บ่กินนมเลย
นี่เนาะ
เออ
พุ่นน่ะเป็นนะนี่ล่ะแล้วลุงกินเบิดพุ่นน่ะพุ่นโจกนี่
อืม อ๋อ รู้จักแนวกินพร้อมพู้นตั่ว
สิได้สร้างบ่ สิได้สร้างบ่บ่กิน
อืม
เดี๋ยวสิคือล่ะ
อืม
เออไปซั่นเออไปซั่นกินสิกินบ่
อ่า ทีนี้ได้ ได้ไปน้อพ่อตาบัดทีนี้ได้แนวทางไปบัดทีนี้
เฮ็ดทาง
เออแนวทางเราบัด
อือฮึ
ได้แล้ว
ทีนี้
อืม
จะเลยพอตายเขาบ่ให้ปล่อย
จ้ะ
ไม่ปล่อย
อืม
สิปล่อยอยู่เขาไม่ปล่อยเขามีเทคนิคเขาก็ไม่รู้
ค่ะ อืม
อืม
ปล่อยปล่อยมื้อนี้ก็ได้
ปล่อยมื้อใดล่ะครับ
อืม
สรุปว่าสิปล่อยมื้อใดล่ะบัดทีนี้
คันปล่อยไปมันสิวุ่นวายทั่วประเทศ
ค่ะ
เมื่อวานนี่จากขอนแก่นก็มา
อืม
อืม
เพิ่นซื้อแล้วเฮา
ค่ะ
ซื้อยามาฝากอย่างนี้บ่
จ้ะ
ซื้อผ้าไหมสินไหมก็มี
อืม
อืม
ผ้าไหมว่า
อือฮึ ผ้าไหมขอนแก่นเนาะ ตาเนาะ
ขอนแก่น
อืม ซื้อของมาฝากพร้อม
ขอนแก่นเขานิยมผ้าไหมซื้อให้
ค่ะ
ครับ
สลงไหมก็มี
อืม
เขาซื้อนำ
อืม ครับ
จ้ะ
ที่ทุกงวดเขาว่า
อืม
เขาซื้อเป็นแล้วเขาซื้อขามขาม
จ้ะ
ครับ
พวกนี้ก็ปึกบอกซื้อขามกันเด้อขามหัว
ค่ะ
บ่ฟังให้พ่อตาจดให้หลายก็บ่ฟัง
อืม อืม
ค่ะ
จั่งใดก็บ่ฟัง
บ่ฮู้จักแล้วคน
อืม
จดนี่ก็เอาแม่นที่หั่นล่ะ
อืม
แล้วคนก็ปึกปึกเด้มาถามเด้มีความฉลาดเออทั่วไปเลย
อืม
ที่ทุกงวด
ถูกซุงวดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แปลกประหลาด
แปลกประหลาดเนาะ
ไม่มาด้วยกันไม่มาด้วยกัน
เออไม่มาด้วยกัน
อืม
ถึงว่าหลักมัน
ค่ะ
อ๋อ ก็คือหลักมันมานี่สี่ตัว
บ่มาด้วยกันหกตัว
อืม
ถึงตายหั่นล่ะ
อืมแต่
มึงบ่ต้อง
อืม
ว่าถูกถูกแท้แน่นอนเนาะพ่อตาเนาะ
เอาใส่กัน คือจะแน่นอน
อืม
ห้าสิบสองล้านเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบสองล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดนี้
ว่าไง
ห้าสิบสองล้านเปอร์เซ็นต์
เรียกมหัศจรรย์
จ้ะ เลขมหัศจรรย์น่ะค่ะ
เลขมหัศจรรย์นะครับห้าสิบสองล้านเปอร์เซ็นต์
จะบอก
คุณตานี่ไปเอามาแต่ไสครับ คือสิ
เฮ็ดเอาเอง
เฮ็ดเอาเอง
คนหัวก็มาเจอ
อ๋อ คนหัวคอมพิวเตอร์
อืม
บ่ถามไป
อ๋อ บ่ได้ถามผู้ใด
บ่
อ๋อ
บ่ถามผีถามสาง
ครับ
บ่ถามเทวดาอินทร์พรหมบ่ถามสำนักใดทั้งสิ้น
ครับ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
ก็จะเสียมันในของมันจึงว่าลอยหัวแล้ว
ค่ะ
อืม
ว่าแม่นบ่
จ้ะ
ครับ
ภาษายังห้างวดร้อยงวดแล้วถูกมา
ค่ะ
อ๋อ
ถอยหลังไปเบิ่งถึงมันกูมอง
ค่ะ
อ๋อ ถูก
ก็เลยมั่นใจว่ามันสิแม่นไปหน้าคือเก่าเพราะว่าเฮ็ดถอยหลังที่ที่เลขออกมาไปซื้อใบลอตเตอรี่ต่างๆที่มันเศรษฐี
ครับ อ๋อ ครับ
ถูกหมด
อืม
ถูกเบิด
ถูกหมด
อ๋อ
ไปหน้าคือกัน
ไปหลายคือกัน
คือกันก็นี่มั่นใจเด้
อืม
ไปซื้อเลขที่ออกมาหลายๆพ่อสอได้เฮ็ดถอยหลังถูกหมดแม่
อืมเฮ็ดถอยหลังถูกเบิด
ค่ะ
ถูกหมด
ค่ะ
ไปหน้าจะบ่คือกัน
ค่ะ
ครับ
เลยมั่นใจ
อ๋อ
มันสิบ่คือกันบ่
ค่ะ
ครับ
เฮ็ดจังได
ครับ
ผิดก็ผิดแค่งวดเดียว
<chuckles>
จังซี่
อือฮึ
ครับ
ผิดก็ผิดแค่งวดเดียวแต่ว่าก็บ่ผิดหรอกมันผิดเป็น
อ๋อ
ค่ะ
หลักเป็นหลักอันคันบ่เป็นหลักคันบ่เป็นจอมตัวน่ะก็มาออกหลักอันนั้นคือเก่า
ครับ
โอ้ยเป็นเฮ็ดเลขรางวัลที่ห้าเนาะ
จ้ะ
ครับ
ที่รู้งวดรางวัลที่ห้า
ถูกซุงวด
อืม
คันบอกคน
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
เลขสองตัวแล้วเนี่ยโอ้ยสินกเงินแน่บ่บอกเลย
โอ้ ครับ ถูกซุงวดเลย
ที่รู้งวดเลยวันที่ห้า
อ๋อ พ่อตานี่มีวิธีการคิดจั่งใดล่ะ
อืม
พอสิสอนได้บ่ครับ
ห้วยหัวบ่ได้แล้ว
<chuckles>
เรื่องวันที่ห้านี่
จ้ะ
ครับ
ก็นี่บอกโอ้คนถึงเป็นร้อยคน
ครับ
อืม
จะมีง่ายใช่วันที่ห้า
ครับ
มันมีหาเรื่องวันเนาะ
จ้ะ
ครับ
โอ้ยเขาจะบอกคนเรื่องวันที่ห้าเนี่ยโอ้ยเขาจะบอกพันคนถือวัด
อา
ครับ
ที่รถนี่หาตัวนี้เลยถือวัด
ค่ะ
อืม
แต่เบิ่งแล้วมันขึ้น
อืม
โอ้ยว่าเดี๋ยวมันอักที่นี่เรียก
อืม
อืมมันไป
อ๋อบัดนี้มาอักอยู่นี่
ไปลงรางวัลที่ ห้า หมดเนาะตาเนาะ
การวันที่ห้านี่ไปบอกคนพันคนถือวัดทุกคน
อ๋อ
ดังบึนเลย
ดังเวินเลย
วันที่ห้า
อือฮึ
ไปเบิ่งมันขึ้นโอ้ย
อือ
ภาษาวันที่ห้า
ครับ
เป็นเห็นวันที่ห้านี่บอกเป็นหมื่นคนก็ถือ
อืมบอกเป็นหมื่นคนก็ถูก
อืม
อืมบอกเลย
ค่ะ
อืม
ถึงหมื่นคนพุ่นล่ะ
ครับ
มันง่ายเกินไปเฮ็ดเถอะ
อ๋อมันเฮ็ด
อืม
บอก
บ่เอานะครับ
บอกบ่บอก
บ่บอก
แล้ววันที่ห้า
อืมพ่อตา
อืม
บอก
เฮ็ดได้ผู้เดียวเลย
แล้ววันที่ห้าเฮ็ดได้
อา
ครับ
ถือว่าเป็นหมื่นคน
ถูกเบิด ครับ
เกือบถอดเลยเสาเอ้ย
ไปแล้ว
ครับ
ยุ่งแล้วยุ่งแล้วก๊อกก๊อกเพิ่นมันดื้อ
ครับ
ตามมันตัวอยู่ใจอย่างสำเนียงบ่งตัวนั้น
เออ ครับ
<chuckles>
อ๋อ
แล้ววันที่ห้านี่
ครับ
บอกถือมันมันหมื่นถือหมื่นคน
อืม
มันง่ายเกินไปเฮ็ด
อ๋อมันง่ายเกินไปเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ด
พ่อตานี่เฮ็ดให้รางวัลที่ หนึ่ง อย่างเดียวเลย
แล้วที่หนึ่งก็เลขท้าย
กับเลขท้าย
สองตัว
สอง ตัวเท่านั้นกับเลข
นี่เรียกง่ายๆทุกคนเรียกง่าย
เออ
จ้ะ
แล้ววันที่ห้าบอกมันนี่ก็ถือ
ครับ
อืม
ครับ
แต่บ่บอก
แต่บ่บอก
หมื่นคนมาถือหมื่นคน
อืม
แล้วที่ห้าบอกตรงๆเลย
ครับ เว้าตรงๆ
เฮ็ดง่ายปานปอกกล้วยวันที่ห้า
นะครับ ครับ
ไปสังเกตวันที่สี่ที่ห้าที่สามที่สองที่หนึ่ง
อืม
เรียกมันมายากรู้แล้ววันที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็ได้ใช้สองตัว
อืม
เพราะว่าเลขท้ายสองตัวเนี่ยร้อยตัวเอาสองตัวเนี่ยนะ
อืม
อืม
เงืดบ่
งึดครับ
อืม
งึด เฮ็ดได้จั่งใด
เฮ็ดได้ยังไงเฮ็ดที่
พ่อตาไปเรียนมาแต่ไสซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
อยากรู้จักอยู่ พ่อตาไปเรียนมาแต่ไสสูตร
นี่ผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียวเนาะจ้ะ
อืม
ผู้เดียวบ่เคยผู้เป็นมาสอน
ครับ
อืม
เกิดเป็นสมองเองเกิดเป็นพระอรหันต์ในตัวเอง
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เห็นอยู่มันสิออกมันเลขท้ายสองตัวเลย
อืม
แล้วที่หนึ่งก็เห็น
ค่ะ
อืม
คันร้อนที่หาโอ้ยนี่มาหาถามเถอะหมาซื้อก็ถือ
ครับ
อืม
ว่าหมื่นทนกับหมื่นคนถือว่า
อืม
ไม่อยากดังแบบนั้นหรอกมันแล้วที่หานี่หาได้สี่ร้อยแล้วมันหาร้อย
ค่ะ
โอ้ยจะบอกแล้วมันหาเลือดจะโดนแล้ว
ครับ
บ่มาซื้อที่นี้เลือดที่นี่ถือว่า
อืม
แปลกประหลาดเลย
แปลกประหลาดเนาะ
แปลกประหลาดแปลกประหลาด
อืม
<chuckles> แปลกประหลด นะคะ